เนี่ยท่อเนี้ยกินได้ปะ
นู่นเหลืองอะนะ
เอาช่อเนี้ยเอาช่อเนี้ย
เอาไหม
เอาเอา
พอได้กินอยู่นะ
กวาดนะ
เดี๋ยวแบ่งกันไปเอาช่อเนี้ย
เนี่ยพี่ดูเลยเนี่ยเนี่ยเนี่ย
อ๋อ มันอมเขียว
เนี่ย
เห็นไหม
เนี่ยพี่กวาด
พอนะ
เอาไม่ใช่ไล่พี่นี่
ใช่เขาผมขายให้เขาไล่เนี่ย
ไม่ อันเนี้ยที่ไหนบางเลนเหรอคะ
ครับ
อ้าว นึกว่าสระบุรี
เขามาซื้อที่ไว้เนี่ย
จริงเหรอ
ครับ ผมดูแลเขาผมเป็นลูกจ้าง
ไม่เชื่อหรอก
ผมเป็นลูกจ้างเนี่ย
จริงเหรอแล้วถ้าเล็กไปแล้วพี่ต้องเด็ดให้น้องหรือเปล่า
ฮะ
ถ้าเล็กไปไปที่สวนนะพี่ต้องเด็ดให้น้องเล็กหรือเปล่า
เด็ดให้เด็ดให้
เด็ดให้เด็ดให้สูงหัวใจดีมากฝากด้วยเอามา
อะไรของพี่
ฝากเลย
อะไรของพี่
พี่ไม่หวานอย่าเอาไปเลย
ที่บางเลนเหรอ
เนอะ
ไปฝากเขาก่อนนัดเขาไว้แล้ว
ไม่ได้ห่วงเลย
อืม
เกรงใจพี่เขาแล้วแม่พันแดงๆไม่มีเหรอ
โอ้พลัง
เนี่ยตัดอะไรมันเขารักผมแค่ไหนอะ
แล้วพันสีแดงล่ะคะ
สีแดงยังไม่ไม่ตัด
อยู่ข้างหน้ายังไม่ตัด
เอ้า มือโปร
เฮ้ย
ราคาเท่ากันไหม
ตัวหาวถือไป
มือโปร
อะไรนะ
ราคาเท่ากันไหมสีแดงอะ
สีแดงแพงกว่าหน่อยสีแดงเท่าไหร่ลุง
ขายอยู่สี่ร้อยยังไม่ไม่ยังยังขายไม่ได้
สีแดงสี ยังขายไม่ได้สี่ร้อยกำตองมาสั่งมาวางมาจำไว้ถ้าสีสีเหลืองเท่าไหร่ลุง
สีเหลืองก็สองร้อยห้าสิบ
สีเหลืองสองร้อยห้าสิบแต่ว่าหวานก็ทุกทุกที่แล้วกัน
ถึงเวลาก็น่าน่าจะเหลือสองร้อย
มาเลย
เดี๋ยวนี้มันปลูกทั่วกันหมดเลยที่บ้านเล็กบางปะหันก็มี
มีแบบนี้หรือเปล่าอ่ะ
เอานี่ต้นเล็กนิดเดียวอ่ะโอ้ต้นเล็ก
เห็นไหม
ต้นเตี้ยนิดเดียว
เห็นไหมเนี่ย
สวยจังเลยลูก
ฮะ
งามสวย
โอ้สวย
งามหล่อเหมันหน้าคนเลย
นะฮะเป็นลูกสีแดงครับที่ต้นยังไม่สูงเลยนะ ต้นไม่สูง ต้นไม่สูงแต่ว่าผลเขาออกแล้ว
แคปชั่นไว้ดิแคปชั่นรูปเลยถ่ายภาพนิ่งไว้หน่อย.